พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
มาดูการลบจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักกันนะครับ ดินสอ 26 แท่ง ขายไป 5 แท่ง เหลือดินสอกี่แท่ง
วิธีที่ 1 เขียนจำนวน2หลักในรูปกระจายแล้วหาผลลบ
26 ลบ 5 เท่ากับ 26 เขียนในรูปกระจายได้เท่ากับ 20 บวก 6 ลบ 5 จะได้เท่ากับ 20 บวก ในวงเล็บ 6 ลบ 5 เท่ากับ 20 บวก 6 ลบ 5 เท่ากับ 1 จึงเท่ากับ 20 บวก 1 นะครับ 20 บวก 1 จึงเท่ากับ 21 วิธีที่ 2 ลบในแนวตั้ง หลัก 10 หลักหน่วย 26 เขียน 2 ในหลัก 10 6 ในหลักหน่วย ลบ 5 6 ลบ 5 เท่ากับ 1 2 ไม่มีตัวลบดึงลงมา เป็น 21 หรือ 26 ลบ 5 เท่ากับ 21 26 ลบ 5 จึงเท่ากับ 21 นะครับ
ดังนั้น เหลือดินสอ 21 แท่งนะครับ
การลบจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักใช้วิธีนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกันนะครับ มาดูกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ไข่ 37 ฟอง แตกไป 4 ฟอง เหลือไข่กี่ฟอง
วิธีที่ 1 เขียนจำนวน2หลักในรูปกระจายแล้วหาผลลบ
37 ลบ 4 เท่ากับ 37 เขียนในรูปกระจายได้เท่ากับ 30 บวก 7 ลบ 4 เท่ากับ 30 บวก ในวงเล็บ 7 ลบ 4 7 ลบ 4 เท่ากับ 3 ดังนั้นจึงเท่ากับ 30 บวก 3 30 บวก 3 เท่ากับ 33 นะครับ วิธีที่ 2 ลบในแนวตั้ง หลัก 10 หลักหน่วย เขียน 3 ในหลัก 10 7 ในหลักหน่วย ลบ 4 7 ลบ 4 เท่ากับ 3 3 ไม่มีตัวลบดึงลงมา เป็น 33 นะครับ หรือ 37 ลบ 4 เท่ากับ 33 ดังนั้นเหลือไข่ 33 ฟองนะครับ การลบจำนวน2หลักกับ 10 20 30 จนถึง 90 นะครับ ตัวอย่าง วินมีเงิน 25 บาท ซื้อขนมไป 10 บาท วินเหลือเงินกี่บาท
วิธีที่ 1 เขียนจำนวน2หลักในรูปกระจายแล้วหาผลลบ
25 เท่ากับ 20 บวก 5 ลบ 10 คือเท่ากับ 10 บวก 0 นำจำนวนในหลักเดียวกันลบกัน 5 ลบ 0 เท่ากับ 5 20 ลบ 10 เท่ากับ 10
25 ลบด้วย 10 เท่ากับ 10 บวก 5 เท่ากับ 15 นะครับ
วิธีที่ 2 ลบในแนวตั้ง หลัก 10 หลักหน่วย 25 เขียน 2 ในหลัก 10 5 ในหลักหน่วย ลบ 10 เขียน 1 ในหลัก 10 0 ในหลักหน่วย 5 ลบ 0 เท่ากับ 5 2 ลบ 1 เท่ากับ 1 หรือ 25 ลบ 10 5 ลบ 0 เท่ากับ 5 2 ลบ 1 เท่ากับ 1 ดังนั้น 25 ลบ 10 เท่ากับ 15 นะครับ
0 ลบออกจากจำนวนนับใด ได้ผลลบคือจำนวนนับนั้นนะครับ
ดังนั้นวินเหลือเงิน 15 บาทนะครับ มาดูการลบจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักกันนะครับ ตัวอย่าง พี่มีลูกแก้ว 28 ลูก ให้น้อง 12 ลูก พี่เหลือลูกแก้วกี่ลูก
วิธีที่ 1 เขียนจำนวน2หลักในรูปกระจายแล้วหาผลลบ
28 เขียนในรูปกระจายเท่ากับ 20 บวก 8 ลบ 12 12 เขียนในรูปกระจายได้เท่ากับ 10 บวก 2 นำจำนวนในหลักเดียวกันลบกัน 8 ลบ 2 เท่ากับ 6 20 ลบ 10 เท่ากับ 10 จึงเท่ากับ 10 บวก 6
28 ลบด้วย 12 เท่ากับ 10 บวก 6 เท่ากับ 16 นะครับ
วิธีที่ 2 ลบในแนวตั้ง หลัก 10 หลักหน่วย 28 เขียน 2 ในหลัก 10 8 ในหลักหน่วย ลบ 12 เขียน 1 ในหลัก 10 2 ในหลักหน่วย 8 ลบ 2 เท่ากับ 6 2 ลบ 1 เท่ากับ 1 หรือ 28 ลบ 12 8 ลบ 2 เท่ากับ 6 2 ลบ 1 เท่ากับ 1 28 ลบ 12 จึงเท่ากับ 16 นำจำนวนในหลักเดียวกันลบกันนะครับ
ดังนั้นพี่เหลือลูกแก้ว 16 ลูกนะครับ